ส่องมิตรภาพอบอุ่นระหว่างคุณแม่ลิซ่าเจนนี่ BLACKPINK น่ารักมาก กลายเป็นภาพที่ในหมู่แฟนคลับแห่แชร์ คอมเมนต์กันสนั่น กับมิตรภาพอันน่ารักและอบอุ่นระหว่างคุณแม่ของลิซ่าและคุณแม่ของเจนนี่ถูกพบเห็นยืนจับมือกันท่ามกลาง ผู้คนมากมายในเทศกาลดนตรีโคเชลล่า การเปิดเผยความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างแม่ของลิซ่าและแม่ของเจนนี่ที่น่ายินดีนี้ ทำให้ชาวเน็ตเกาหลีใต้คอมเมนต์เต็มไปด้วยความยินดี ภาพถ่ายที่น่ารักนี้ประกอบกับเรื่องราวของคุณแม่ทั้งสองที่ใช้เวลาอันมีค่าร่วมกัน ได้ปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมากมาย และทำเอาแฟนๆต่างยิ้มกันทั่วหน้า ชาวเน็ตชื่นชอบที่ได้เห็นคุณแม่ของไอดอลระดับโลกแบ่งปันความรักและมิตรภาพแบบเดียวกับสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปเองพวกเขาแสดงความคิดเห็นว่า BLACKPINK ดูเหมือนครอบครัวจริงๆ แม้แต่พ่อแม่ของพวกเขาก็ดูสนิทกัน การมองแบบนี้ช่างมีประโยชน์มาก สมาชิกก็สนิทกันและพ่อแม่ของพวกเขาก็ดูสนิทกัน พวกเขามาระหว่างคอนเสิร์ตนี้ด้วย พวกเขาดูเหมือนครอบครัวจริงๆ เห็นแบบนี้ดีจังเลย คุณแม่น่ารักมาก สงสัยว่าพวกเขาคุยกันเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า น่ารักจังเลย และรูปนี้จากโคเชลล่า